Future Kids จัดทำโดย นางสาวพัชรี วิสุวรรณ และนายธนวัฒน์ หนูแก้ว
พีกับแบงค์เป็นเพื่อนบ้านกัน หลังเลิกเรียนพีก็จะกลับบ้าน ส่วนแบงค์ไปเที่ยวต่อกับเพื่อน หลังเลิกเรียน
แบงค์ กลับบ้านกันเถอะ
นายกลับก่อนเลย เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกับเพื่อน แบงค์ได้ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยไปกับของเล่นและเกมที่เขาชอบ ส่วนพีกลับบ้านทานข้าวกับแม่ ทำการบ้านอยู่ที่บ้าน เงินที่แม่ให้มาแต่ละวันก็เหลือ พีจะนำเงินไปหยอดกระปุกออมสินทุกวัน
ทุกเช้าแบงค์จะขอเงินแม่อยู่ทุกวัน และขอเงินแม่เพิ่มอยู่เป็นประจำ
แม่แบงค์ขอตังค์หน่อยสิ
แบงค์ลูก ทำไมใช้เงินฟุ่มเฟือยเหลือเกิน
โหแบงค์ต้องไปจ่ายค่าทำรายงานค่าที่โรงเรียนอีกเยอะแยะเลย
ส่วนพีแม่จะให้เงินทุกๆเช้า โดยที่พีไม่ต้องขอ วันไหนแม่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร เพราะพีมีเงินเก็บอยู่พอสมควร
แม่ครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พีไม่เอาเงินเหรอลูก
ไม่เป็นไรครับ ผมยังเหลือจากเมื่อวานอยู่ครับ สวัสดีครับ
หลังจากทั้งสองคนมาถึงโรงเรียน แบงค์เดินแยกไปอีกทาง
อ้าว แบงค์ นายไปไหนอ่ะ ไม่ไปเรียนเหรอ
นายไปเลยเดี๋ยวเราไปเล่นเกมดีกว่า วันนี้แม่ให้ตังค์มาเยอะ
หลังเลิกเรียน วันนี้เป็นวันเกิดของพี พีจึงชวนแบงค์ไปที่บ้านของเขา
แบงค์ วันนี้วันเกิดเรา แม่เราจัดวันเกิดให้ที่บ้าน ไปเที่ยวบ้านเราไหม
เอ๊ะ ไปไม่ไปดี ไปก็ได้ ช่วงนี้เงินเริ่มหมดละ เริ่มไม่พอใช้
ถึงบ้านพี แบงค์เห็นของเล่นของพีมีเยอะแยะมากมาย เป็นของเล่นที่แบงค์อยากได้ทั้งนั้น บ้านพี
โหทำไมของเล่นนายเยอะจังเลยอ่ะ แม่นายใจดีจังเลย ทำไมซื้อให้เยอะแยะอย่างนี้อ่ะ
แม่เราซื้อให้บางชิ้นแค่นั้นแหละ ส่วนมากเราจะเก็บตังค์ซื้อเอง ตังค์ที่ได้จากการออมเงินน่ะ
โอ้ยเจ๋งเลยอ่ะ
ก่อนที่แบงค์จะกลับบ้าน
อิจฉานายจังเลยอ่ะ เราต้องทำยังไงหรอ ถึงจะเก็บเงินได้เยอะแบบนาย
มันไม่ยากหรอก ถ้านายรู้จักคุณค่าของเงินที่นายได้มา ไม่ใช้ฟุ่มเฟือย รู้จักเก็บออม แค่นี้นายก็จะมีเงินเก็บ เอาไว้ซื้อของเล่นที่นายอยากได้แล้ว เงินของนายก็จะไม่หายไปไหน
งั้นต่อจากนี้เราจะเลิกใช้เงินฟุ่มเฟือย เริ่มเก็บเงินแบบนาย เงินเราจะได้ไม่หายไปไหน แล้วก็เราจะได้เก็บไว้ซื้อของที่เราอยากได้
หลังจากที่แบงค์ได้พูดกับพี ทำให้แบงค์เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติการใช้เงิน และการใช้ชีวิตประจำวัน หลังเลิกเรียน แบงค์กลับบ้านพร้อมกับพีทุกวัน
แบงค์ไปเที่ยวกันดีกว่าไปแล้ว
เอ้ยไปเลยเราไม่ไปเราจะกลับบ้าน
พอแบงค์เลิกเที่ยวเลิกเล่นเกมเหมือนเมื่อก่อน และนำเงินที่เหลือจากโรงเรียนมาหยอดกระปุกออมสินทุกวัน และเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้น ข้อคิดจากพี
รู้ไหมผลตอบแทนของเราที่เราได้ ไม่ใช่แค่เราจะมีเงินซื้อของที่เราอยากได้อย่างเดียวนะ มันยังส่งผลกับอนาคตของเราอีกด้วย
ยังไงเหรอ
ความคิดของแบงค์
ถ้าหากเราคิดที่จะเก็บเงินไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อนาคตก็จะมีบ้าน มีรถ มีครอบครัว และในชีวิตข้างหน้า ชีวิตเราจะไม่ลำบาก
อีกมุมหนึ่งของความคิดแบงค์ แต่ในความคิดอีกมุมหนึ่งของแบงค์ คือ
ถ้าไม่มีเงินเก็บ แล้วพบกับปัญหาชีวิต วันหนึ่งเราก็อาจจะไม่มีที่อยู่ นอนข้างถนน อาจจะคิดสั้นเป็นโจรเป็นขโมย หรือคิดจะทำอะไรอะไรให้ชีวิตแย่ลงทุกวัน อนาคตของเราจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอน ไม่